แนวคิดและที่มาของแคปซูลกระชายขาว ช่วงนี้กระแสกระชายขาวมาแรงว่ามีฤทธิ์ต้านเชื้อและช่วยรักษาโควิด สิบเก้า เพราะมีวิจัยพบว่าจากกระชายขาวสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของโควิด สิบเก้า ได้ โดยสารสำคัญทั้งสองตัวที่อยู่ในกระชายขาวคือ แพนดูเรติน เอ และพีนอโทรบิน เพราะจากงานวิจัยในหลอดทดลองพบว่าสารสกัดกระชายขาวมีประสิทธิผลในการยับยั้งสองรูปแบบ รูปแบบแรกคือ สามารถที่จะลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อได้ ในส่วนที่สองคือ การยับยั้งในการผลิตตัวไวรัสออกจากเซลล์ ซึ่งตรงนี้พบว่าสารสกัดจากกระชายขาวเอง ยับยั้งได้ก็คือเซลล์นั้นไม่สามารถที่จะผลิตตัวไวรัสตัวใหม่ออกมาจากตัวเซลล์ได้ เราจึงได้คิดค้นแคปซูลสูตรกระชายขาว ปัญหาและการแก้ไข ต้องชงเอง เติมเอง รับประทานยาก ไม่เหมือนต้นฉบับ รสชาติอาจไม่ถูกปาก วิธีที่จะแก้ปัญหา คัดเลือกกระชายขาวที่ดีที่สุดบดละเอียด ผสมน้ำตาลจากหญ้าหวาน เลือกแคปซูลชนิดที่ทำการละลายได้ไว กลุ่มลูกค้าและกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าหลักคือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบถึงแปดสิบ ปี วัยทำงานอายุ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี คนรักสุขภาพอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี กลุ่มเป้าหมายรอง คือนักเรียนนักศึกษาอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี สไตล์การใช้ชีวิตคือชอบดูแลสุขภาพ เรามาทำความรู้จักกับแคปซูลกระชายขาวน้ำผึ้งกัน บรรจุ หกสิบ แคปซูล หนึ่ง แคปซูลมีสารสกัดจากกระชายขาว สองร้อย มิลลิกรัม มีสารสำคัญต่างๆ วิธีการใช้งาน เปิดฝากระปุก แล้วเทแคปซูลลงบนฝา หนึ่งถึงสอง เม็ด เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส ทานยาตามด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง หลังจากนั้นปิดฝากระปุกให้สนิท เพื่อป้องกันความชื้น และควรตั้งในที่ที่หลีกเลี่ยงแสงแดด